สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ พบกับช่อง JBBIKE อีกแล้วนะครับ วันนี้ มาเจอกับเจ้าเอ่อ Versys นะครับ หกห้าศูนย์ นะอ่า คันนี้ก็คงยังอยู่กับเรานะครับ ยังไม่ได้ไปไหนนะ <laughs> ก็ รอเรื่องครับสำหรับรถคันนี้ก็เลย ไม่ค่อยได้ขับผมก็เลยต้องเอามาขับเนี่ยนะครับ เป็นรถที่ขับดีนะ ตอนนี้เกจ์น้ำมันกลับมาปกติแล้วนะครับ ขึ้นโชว์แบบสถานะปกติแล้วเนาะ แบบปกติเลยนะ ก็เดี๋ยว ไปทำงานกันดีกว่านะครับ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์สุดท้ายของเดือนแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ พบกับไลฟ์ จาก เพจ Makita Only Fan นะครับ จะเป็นการไลฟ์เกี่ยวกับเอ่อโปรโมชั่นเครื่องมือนะ และโปรโมชั่นแบตเตอรี่นะครับสำหรับลูกค้าที่ ซื้อ สินค้าจาก Makita นะครับ เฉพาะตัวเครื่องนะครับ หรือชุดเซ็ตนะครับ ตั้งแต่ ห้าพัน บาทขึ้นไปรับไปเลยครับ แบตเตอรี่ สิบแปด โวลต์ สาม แอมป์ บี แอล หนึ่งศูนย์หนึ่งแปดสามศูนย์ หนึ่ง ก้อนนะครับ คุ้มๆไปเลยนะ โอเค อ่ะ อย่าลืมไปดูได้นะครับที่เพจ Makita Only Fan Thailand นะครับ อ่ะ โอเค ตัดไปนะครับ เราก็มาต่อกันเรื่องกับ ช่วงนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับ กับการ ขี่รถมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็เอ่อ ล่าสุดนะครับ รถผมก็ได้อะไรมาส่งถึงแล้วนะครับ แต่ว่าจริงๆอ่ะ คือรถอ่ะ ผมแก้แล้วล่ะ ก็คือการซื้อตัวหลอกเซอร์โวมาใส่ สามารถ ขี่ได้ปกติแล้วนะครับ แต่เราจะเข้าไปทำการเคลมเอ่อชิ้นส่วน มอเตอร์เซอร์โวกับทาง Triumph พระรามห้านะครับ ก็เป็นสิทธิ์ของเราเนาะ อ่า ส่วนมอเตอร์เซอร์โวเอ้ยส่วนตัวหลอกเซอร์โวนั้นนะเราจะเอาไว้สำหรับ อ่า เปลี่ยนท่อนะครับ <laughs> เผื่อได้เปลี่ยนท่อเนาะโอเค ก็ เอาไว้แบบนั้นนะครับ มันเป็นหน้าที่มันสำหรับแบบนั้นนะครับ ส่วนการทำคลิปรีวิวรถนี่ผมยังไม่ได้ทำเลยไม่ค่อยมีเวลานะ อาจจะเป็นเสาร์อาทิตย์นี้แหละครับอาจจะมาทำคลิปรีวิวให้ พี่ๆทุกคนได้ดูนะครับเกี่ยวกับเจ้า Triumph Speed Triple หนึ่งพันสองร้อย อาร์ เอส นะครับ ว่ารถ ใช้ดีไหมนะครับการขับขี่เป็นยังไงนะครับก็ล่าสุดที่ผมลงคลิปไปก็ นั่นแหละครับมันก็ขับดีนะครับขับดีมากๆช่วงล่างนี่แอบแข็งไปหน่อยนะเออมันมันไป มันเป็นช่วงล่างของสนามเลยอ่ะอ่า มันก็เลยแบบ เน้น feel แบบ racing racing เลยนะครับ แต่พอมาถ้าเทียบกับ Versys เนี่ย Versys นี่เป็นรถที่คือการเดินทางผมว่า Versys สบายมากเลยนะ ขับสบายครับไม่ค่อยเนี่ยเบาะมันใหญ่เบาะมันนิ่มแฟนตอนสบายนะครับ พิว มันใกล้ไหม
ฉันโหดแต่ใจไม่โหดฉันเหมือนกับเทเลทับบี้ ฉันอยากจะกล่าวเรียกเธอว่ากัลยาจะทำให้รักของเราน้ำเน่ายิ่งกว่านั้นเศร้าของกันตนาแค่อยากจะบอกเธอเล่าพระเจ้าให้สิ่งที่พันนาขอบคุณที่เธอเกิดมาบนโลกว่าที่ภรรยาถ้าวันไหนเราห่างหายแล้วก็ต้องกลับคืนกันรสชาติความรักที่เราได้สร้างบอกเธออย่ากัดกลืนมันใครนั่นไหนมาถามขึ้นมาผมจะยืนยันไหนเจอปัญหาอะไรก็ตามเราก็จะจับมือกันใช่ผมรู้มันโคตรพีคเธอเป็นคนที่โคตรติดเธอต่างกับผมสิ้นเชิงเธอสลัดโง่ชิปเห็นหน้าเดินทาง
โอเคเดี๋ยวเราแวะซื้อไก่กันก่อนนะครับ
อยากที่ส่งเธอมาบนโลก
เดี๋ยวเรื่องของแต่งอะไรเงี้ยรถอะผมก็สั่งสั่งมา <laughs> นะครับไม่ว่าจะเป็นไททันหรือ อะไรบ้างเนี่ย ไปกันต่อ ไปกันต่อเลยนะครับ วิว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  เป็นไงนะเอารถมานี่ติดมากเลยเนี่ย โย นี่แหละครับข้อดีของมอเตอร์ไซค์ <laughs> เดี๋ยวผมจะพาไปดูรีวิว รถน้องที่บริษัทแล้วนะครับกับเจ้า Harley Davidson Sportster S นะครับนะน้องเพิ่งได้รถมาเลยเสียงท่อรั่นมากรถหล่อมากนะครับ เป็นน้องเต๋อนะ เดี๋ยวว่างๆก็ชวนแกมาขับรถเล่นด้วยกันนะน้องน้องเต๋อเรา น้องเต๋อ Sportster S นะครับ รู้จักบอ วู้ฮู้ ใส่ซิ่ง เดี๋ยวก็ โอเคถึงที่ทำงานเรียบร้อยแล้ว เย่เย่เย่ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย